เฮ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยแหม เฮ้ยเกือบไปแล้วดีนะที่เมื่อกี้แค่ฝันไปเฉยๆนิดเดียวเองน่าเจ็บน่าดูเมื่อกี้ เอาแล้วเนาะ ไม่ได้แล้วแบบนี้ ต้อง โทรหาช่างไฟ ช่างไฟใช่ไหมครับ อ่าช่วยมาเปลี่ยนหลอดไฟให้ผมหน่อยได้ไหมครับ โอเคครับมาวันพรุ่งนี้เลยได้ไหมครับ
ได้ได้น้องเบาได้เลยรอเลย
โอเค
ตอนเที่ยงเดี๋ยวพี่ไปเลย
ได้ได้ครับได้ครับขอบคุณครับครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างไฟมาเปลี่ยนไฟให้เราแล้วไม่ต้องขึ้นไปกลัวความสูงเลย
สวัสดีครับผมช่างไฟอ่าวลึก ที่ดีที่สุดช่างเรททางครับ ให้ผมเปลี่ยนไฟดวงไหนครับ
อ๋อพี่ครับดวงตรงนั้นเลยพี่ผมกลัวความสูงไม่กล้าเปลี่ยนเอง
ได้เลยน้องบ่าวพี่ก็กลัวเหมือนกันแต่พี่มีอุปกรณ์น้อง เนี่ยนะพี่มีที่เปลี่ยนอุปกรณ์น้องมันเปลี่ยนที่สูงได้น้องมันชื่ออะไรไม่รู้พี่มีขึ้นชื่อดิ นี่มันทำแบบนี้ ใส่แน่นๆมันหลุดคุณคุณลูกค้าดูไว้ผมจะสาธิตวิธีใช้เครื่องเปลี่ยนเอ้ยที่เปลี่ยนหลอดไฟของผมนะครับใช้ง่ายมากเลยครับ คอยดูครับ
ครับ โหโหพี่ขนาดนั้นเลยครับงั้นเปลี่ยนให้ผมเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เฉพาะตอนนี้เท่านั้นเพราะผมไม่มีเงินแล้ว ตอนนี้เลย now
เงียบง่ายๆมากเลยครับคุณลูกค้าไม่มีอะไรที่ยากเลยครับ ดูครับ ดูไว้ครับคุณลูกค้าวิธีใส่ก็ง่ายเหลือเกินครับ เสร็จแล้วครับ
โอ้สุดยอดมากครับช่างเปลี่ยนก็เร็วใส่ก็เร็วชับชับชับเร็วหมดทุกอย่างเสร็จแล้วมาเก่งจริงๆเลยบ้าโบบ้าโบบ้าโบ